ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Eversoul กันอีกเช่นเคยแล้วตอนนี้เราก็อยู่ กันในช่วง eversoulprofile นะ เอ้ย หลังจากที่น้องซาคุโยะอินเฟอร์โนเข้านะ รู้สึกว่ายอดวิวกระฉูดนะ ยอดคนดูนี่ ค่อนข้างเยอะนะ เออ แบบหลังจากที่พวก collab มารู้สึกว่าเกม Eversoul นี่คือแบบคึกคักคึกคักนะ อันนี้ก็ปกติเนี่ยถ้าทำ eversoulprofile ตัวไหนเราจะขึ้นรูป background เป็นตัวนั้นใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเวลาของซาคุโยนะ ตัวตึงตัว top ตัว meta แห่งเซิร์ฟนะเออแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปเปิดนะ ตัวที่มีอยู่ก็ใช้ได้ดีนะ เดี๋ยวแป๊กอีกเหมือนน้องโทกะนะเออจริงๆซาคุโยเก่งกว่าโทกะอีกนะ แต่ก็โทกะมันเป็นเผ่า Chaotic ใช่ไหมมันก็ใส่ได้กับหลายทีมแล้วก็ไม่ต้องพึ่งใคร แต่ว่าซาคุโยเนี่ยเป็นเผ่า Beast การจะจัดทีมก็ต้อง พึ่งพาตัวอื่นๆ นิดนึง เพราะว่ามันมันถ้าถ้าจัดเผ่า Beast มันจะต้องแบบเป็นเผ่าเดียวกันอะไรเงี้ยเนาะมันไม่ได้มีลูกเล่นเหมือนเผ่า Chaotic นะเออ ความเก่งก็แล้วแต่คนใช้นะเออวันนี้ก็จะเป็น eversoulprofile ของตัวต่อไปนะ จากตอนที่แล้วที่เราทำไอล่าไปนะ ก็คือ เป็นตัว A ใช่ไหมตอนนี้ไอล่าอายามิอะไรพวกนี้เราทำไปหมดแล้ว ต่อไปจะเป็นหมวดตัว B แล้วนะ B มีอะไรก็ตอนนี้จะเป็นน้อง Bryce เดี๋ยวเราอ่านถูกหรือเปล่านะ จะเป็นเผ่า Undead นะเออวันนี้จะเป็น eversoulprofile ของน้อง Bryce เอ้ยบลุนบลุย
안 녕,
อ่ะจริงๆก็
구원자.
น้องจะมีฝาแฝดอีกคนนึงนะ ชื่อว่าน้อง Melfice นะ จะเป็นเผ่า Undead เหมือนกันเลยนี่จะสังเกตได้ที่ลูกกระตานะ
불 렀어?
คนหนึ่งตาแดงฝั่งซ้าย ตาเหลืองฝั่งขวาอีกคนหนึ่งจะตาเหลืองฝั่งซ้ายแล้วตาแดงฝั่งขวานะเออ ต่างกันต่างกันตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตาคนละฝั่ง ก็เดี๋ยวถ้า skill มันเกี่ยวเนื่องกันมากๆเนี่ย เราอาจจะทำเป็น
안 녕, 구 원자.
บลูส รวมกับ Melfice ไปเลยอ่าไป มันก็ไม่ได้อะไรมาก เพราะว่าเราไม่ได้เล่นนะ เราก็จะมาอ่าน skill ให้ทุกคนฟังก็ละกันนะเออ skill แรกเริ่มที่ skill main นะ vertical execution นะอ้าว vertical แปลว่าแนวตั้งใช่ไหมเออ ถ้าเป็นแบบ horizontal จะเป็นแนวนอนอ่า การดำเนินการตามแนวตั้งหุยชื่อ skill มันเมียนว่าอะไรนี่ ก็คือ Melfice จะทำการ เอ้ย Melfice อะไรล่ะบลุยส์บลุยบลุยให้ชื่อบลุยส์หรือ Bryce เออมันมันไม่ใช่ U มันเป็นตัว Y มันน่าจะชื่อ Bryce นะ เออ Bryce จะทำการเรียก Melfice ออกมาแล้วก็ทำ damage combo กัน ทำการแบบ pulverize เนี่ยคือแบบบดขยี้ศัตรูนะเออ ในแนวตั้งทำ damage สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ต่อศัตรูที่อยู่ใกล้แล้วก็ stun พวกมันเป็นเวลา สอง วินาที skill นี้จะเปลี่ยนแปลงไปขึ้นอยู่กับ depending on นะ ขึ้นอยู่กับ Bryce Mode อ่า โอเค depending แปลว่าขึ้นกับคุณนะ สมมติ อันนี้สอดแทรกให้ภาษาอังกฤษนิดหน่อยก็คือว่าปกติเราชอบชอบใช้แบบแล้วแต่แล้วแต่เธอ up to you up to me อะไรอย่างงี้ใช่ปะเราสามารถใช้คำว่า depending on you เออ depend on you อะไรอย่างงี้ แล้วแต่คุณอะไรอย่างงี้นะ เออ สมมตินะ สมมตินะ ไม่รู้ช่วยหรือเปล่า เออ โอเค มาเริ่มที่ Solo Frontes นะ ก็จะเป็นการลดความเสียหายใช่ไหมอ่า ลดความเสียหายที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วินาที ต่อไป Twin Executioner ก็คือ Executioner เนี่ยคือเติมเออลงไปนี่แปลว่าเป็นผู้ประหารนะ ก็จะทำ damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage นะ แล้วก็ทำการโจมตีศัตรูแบบ critical hit เลย อ่า ซึ่งที่เลเวลสามเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการ taunt หรือว่ายั่วยุศัตรูที่อยู่ในระยะ สองจุดห้า เมตรด้วย เออ แล้วก็ระยะ สองจุดห้า เมตรรอบๆศัตรูด้วยนะ เป็นเวลา สิบสอง วิเมื่ออยู่ในโหมด Solo Solo Frontes อ๋อ ให้เดานะ อี Solo Frontes เนี่ยคือตัวเดียว แต่ถ้าเป็น Twin Executioner เนี่ยคือตอนที่อยู่กับน้อง Melfice ชัวร์ปั๊บปั๊บต่อไป skill sup นะ เออ Restriction นะ เหมือน เหมือน เป็น skill sup เนาะ เออ ชึบชึบอ่า Bryce จะทำการ approach นะทำการแบบ approach นี่น่าจะแบบว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำไปอยู่ใกล้ศัตรูยืน หรืออะไรประมาณนี้นะ เออ ก็จะเป็นการทำ damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ต่อศัตรูที่อยู่ในระยะ สาม เมตร แล้วก็ดึงศัตรูเข้าไปหาตัวเองด้วย skill จะเปลี่ยนแปลงไปขึ้นอยู่กับ Bryce Mode นะ ก็คือถ้าเป็น Solo Frontes เนี่ย ก็คือจะทำการยั่วยุ แล้วก็ดึงศัตรูเข้ามาหาตัวเอง เป็นเวลา หก วิ แล้วก็ทำการสร้างโล่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เป็นเวลา สิบสอง วิ ถ้าเกิดว่าอยู่ในโหมด Twin Executioner เนี่ย จะทำการเพิ่ม damage หนึ่งจุดห้า เท่า อ่า ที่เลเวลสามเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ shield จะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี อ่ะ ปลดล็อกที่เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นี่ไง เออ นานๆทีเราจะรู้นะเนี่ยว่าเลเวลเท่าไหร่ปลดล็อก skill เนาะ ต่อไป skill sup นะ Heat and Hit นะ ก็คือร้อนแล้วก็ตีนะ เออ ทำให้ร้อนแล้วก็ตีอะไรเงี้ยนะ Bryce จะทำการสร้าง damage สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ต่อศัตรูที่อยู่ใกล้ด้วยพลังสูงสุดแบบการโจมตีแบบจากด้านล่างนะ แบบ uppercut นะ แบบต่อยเสยคางเงี้ย The skill จะทำการเปลี่ยนแปลงไปขึ้นอยู่กับ Bryce Mode ขึ้นอยู่กับโหมดของ Bryce นะ ถ้าเป็น Solo Frontage ก็จะทำการ Launch Enemy สามเมตร away คืออะไรไม่รู้นะ ก็คือจะปลดปล่อยปล่อยศัตรูไปยังสามทิศทางเนี้ยเหรอ เออ หรือแปลว่าแบบจะปล่อยพลังเนี้ย skill เนี้ยใส่ศัตรูที่อยู่ห่างออกไปสามเมตรอะไรประมาณเนี้ยนะ เออ ถ้าเป็น Twin Executioner Mode ก็คือจะทำการจะทำ damage เพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค แล้วก็ทำให้ติดศัตรูด้วย แล้วก็ stun ด้วยเป็นเวลา สอง วิอ่ะที่เลเวลสามก็ damage จะเพิ่มขึ้น สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ต่อไป skill ที่ สาม นะ เป็น Passive เนาะเออ Preparing for Execution การเตรียมตัวก่อนประหารนะ เมื่อ Bryce does not have Melfice at her ally อ่าถ้าเกิดว่า Bryce เนี่ยไม่มี Melfice เป็นทีมเดียวกันเนี่ย Bryce จะทำการต่อสู้ด้วยโหมด Solo Frontage นี่ไงมาแล้วเห็นไหม ถ้าเกิดว่ามี Melfice จะเป็นโหมด Twin Executioner จะทำการเพิ่มเติมเอฟเฟกขึ้นอยู่กับโหมดของ Bryce ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นโหมด Solo Frontage เนี่ย damage ที่จะได้รับจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าอยู่ในโหมดคู่หู Duo เนี่ย เอ ที เค Speed จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage ของการโจมตีปกติเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเข้าสู่โหมด Solo Frontage เมื่อ Melfice เนี่ย ไม่สามารถต่อสู้ได้ อ่า incapacitated เออ ก็คือไม่สามารถต่อสู้ได้นะ มันมาจากคำว่า capability นี่แหละเนาะ แต่ว่าพอเติม in ปุ๊บก็แปลว่าไม่สามารถอย่างนี้นะ เออ โอเคที่เลเวลสามเนี่ย การลด damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ damage ที่ได้รับจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็การโจมตีปกติเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง โอ้เพิ่มมาอีกเท่านึงแล้วนะ โอ้โหแอบแรงเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไป ultimate นะ เออ near the gear นะ ใกล้ ใกล้เขาเรียกอะไรนะ ใกล้ ใกล้เกียร์ เออ ใกล้เกียร์ เกียร์คืออุปกรณ์นะ อุปกรณ์ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อยู่ใกล้กับอุปกรณ์ <laughs> ชื่อ skill โอเคไบส์จะทำการเรียก Melfice ออกมา แล้วก็ทำ damage combo กันเนาะ เออ จะเป็นการทำ damage แบบบดขยี้ศัตรูด้วยพลังแบบหมุน อ่า rotational เออ เป็นมาจาก rotate อะไรอย่างเงี้ยเนาะทำ damage สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค skill จะเปลี่ยนแปลงไปขึ้นอยู่กับ Bryce Mode นะ ก็คือถ้าเป็น Solo Frontage เนี่ยจะทำการ taunt ศัตรูทั้งหมด ยั่วยุศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา สิบ วิ แล้วก็เพิ่ม shield ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ถ้าอยู่ในโหมด Twin Executioner เนี่ย Bryce จะทำการโจมตีแบบ Critical Hit แล้วก็จะทำ damage เพิ่มเติมอีก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ damage โอ้โห โคตรแรง เออ มันก็น่ากดอยู่นะ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ ที่เลเวลสามเนี่ย เพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้ ตรงนี้ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วตรงนี้อีก หกร้อยหรอ ทำ damage เป็นพันเลยเหรอ เฮ้ย มันจะแรงขนาดนั้นเลยติ โอ้โห ไปดู detail นะ ก็คือจะเป็นเผ่า Undead Strength Defender แล้วก็เป็นแบบซิงเกิลเนาะ ไปดูที่ โอ้โห ดูดิ ไม่ใส่แม้แต่กระทั่ง Artifact อะ
리본
อาชึบมา
달아도 돼?
อิวกัชนะ ชื่อ Dominate อ่า skill effect นะ จะทำการเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นอยู่กับโหมดว่าเป็น Solo Frontage หรือว่าเป็น Twin Executioner นะ ก็คือถ้าเป็น Solo Frontage เนี่ยจะเพิ่ม Def ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น Twin Executioner เนี่ยจะทำการเพิ่ม Crit Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการ Restore สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Ultimate Gauge เมื่อใช้ Near the Gear ว้าว โอเค ถ้าอัพปุ๊บเนี่ย Crit Damage จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ Def เพิ่มขึ้นเนาะ โอเค ที่เลเวล ทองบวกเนี่ยจะเพิ่ม Def ยี่สิบห้า Crit Damage สามสิบเจ็ดจุดห้า ฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ถ้าเกิดว่าใช้ Vertical Execution แล้วก็ในขณะที่อยู่ Solo Frontage Mode เนี่ยจะทำการ Restore ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Ultimate Gauge แล้วก็เมื่อใช้ Near the Gear เนี่ยในขณะที่อยู่ในโหมด Twin Executioner ด้วย โอเค ก็คือจะเพิ่ม Restore Gauge Ultimate เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ไม่ว่าจะอยู่ในโหมดไหนก็ตามเนาะ เมื่อใช้ skill อ่า Near the Gear เออ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับน้อง Bryce นะ โอ้โห ไปอ่านน้องบุยส์น้องบุยส์ตั้งนานนะ เพราะว่าน้องเป็นตัววายไง ไม่ได้สังเกตดีๆสักทีเนาะ ก็จะประมาณนี้นะ เอาจริงๆก็มาอ่าน skill ให้ฟังนี่แหละ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้แบบว่าใช้น้องเป็นจริงเป็นจังนะยัง อาจจะแนะนำอะไรไม่ค่อยได้นะ เออ แต่ว่าอ่านจาก skill แล้วก็น่าใช้อยู่นะ ยิ่งแบบถ้าอยากให้เป็นตัวแท้งก็ควรจะใส่ลงไปตัวเดียว แต่ถ้าอยากให้เป็น damage เนี่ยก็ควรจะใส่เป็นน้องคู่กันเนาะ แต่จริงๆมันควรจะใช้คู่กันนั่นแหละ มันน่าจะได้แบบประสิทธิภาพสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับน้องไบรท์
다른
ตอนนี้เรา ใส่กันไปกี่นาทีแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา สิบสอง นาทีไป เดี๋ยวเราไปต่อกันที่น้องเมลฟิตเลย เออ ให้มันจบๆไปในหนึ่งเดียวนะ มา น้องเมลฟิตนะ จะเป็น Undead สาย Dex Warrior แล้วเป็นแบบซิงเกิลนะ โอเค มาเริ่มที่ skill ที่หนึ่งนะ น้องเมลฟิต เดี๋ยวเราขอ เปิดหาน้องเมลฟิตแป๊บหนึ่งนะ เออ จริงก็มันก็แบบเผื่อบางทีนึกคำไม่ออกนะจริงก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ โอเค มาเริ่มที่ horizontal execution นะ การดำเนินการในแนวนอน อ๋อ นี่ไง เหตุผลที่เราต้องมาอ่านต่อกัน คือบุย Bryce เนี่ยจะเป็นการโจมตีแนวตั้ง ส่วนน้อง Melfice เนี่ยจะเป็นการโจมตีในแนวนอนนะ เออ Melfice เนี่ยจะทำการเรียก Bryce ออกมาแล้วก็ทำการ combo attack กันนะ แบบ slash แปดแปดตัวใกล้ๆนะ แบบแนวนอนนะทำ damage สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค แล้วก็ skill effect เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ Melfice Mode นะ จะจะเปลี่ยนแปลงไปนะ vary ก็คือ variation นะก็คือแบบการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยนะ based on เออใช้อันเดียวกันนะ based on depend on ใช้ด้วยกันทำไมมึงไม่ใช้คำเดียวกันวะ โอเค จะอยู่ที่โหมด Solo Guillotine เออ Guillotine Guillotine มันแอดแอดเออ Guillotine นะ การโจมตีนี้จะการันตีการ critical โอ้ ถ้าเกิดว่า Cruel Executioner Buff ยังทำงานอยู่ เดี๋ยวเราไปดูว่าไอ้ Cruel Executioner Buff นี่คืออะไรนะ แล้วก็ Twin Executioner Mode นะ จะทำการเพิ่ม damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค แล้วก็ทำการลด mana ของศัตรูลง สามพันเปอร์เซ็นต์โอเค ที่เลเวลสาม damage จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองต่อไป skill sub นะ Scaffold นะ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเนาะ Scaffold นะ ก็จะทำการ Melfice เนี่ยจะทำการประกาศประหารนะศัตรู skill นี้จะทำการเปลี่ยนแปลงไปเมื่อขึ้นอยู่กับโหมดของ Melfice นะ เออ Solo Guillotine เนี่ยจะทำการเพิ่ม Cruel Executioner Buff โดยจะทำการลด total incoming damage อ่า จะทำการลด damage ที่จะได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มการดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบสี่ วินาที แล้วก็ทำการใส่ execution announcement นะ ก็คือแบบประกาศการประหารอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งจะเป็นการแบบ mark หัวศัตรูนะ จะเป็น debuff ใส่ศัตรูที่มี เอ ที เค เยอะที่สุดเป็นเวลา ยี่สิบสี่ วิ โดย she priority her attack on target ก็คือโดย Melfice เนี่ยจะให้ความสำคัญแก่ศัตรูที่แบบ mark หัวไว้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอ่าพูดง่ายๆก็คือ นางจะแบบเล็งเล็งเป้าอีตัวที่ damage เยอะสุดแล้วก็จะไปตีตัวนั้นนะ ก็คือจะให้เป็นเป็นแบบจะสร้าง priority ก็คือแบบให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยในการที่จะโจมโจมตีนั่นเอง เออ ก็คืออันนี้คือ mark หมายหัวตัวที่ เอ ที เค เยอะแล้วก็จะไปตีตัวนั้นนั่นแหละ อ่า พูดง่ายๆ โอเค ถ้าเกิดว่าเป็น Twin Executioner นะ จะทำการลด Physical Resistance ของศัตรูทั้งหมดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบสี่ วินาที โอเค ที่เลเวลสามเนี่ย ก็คือจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างขึ้นนั่นแหละเนาะ ก็ Damage ที่ได้รับเนี่ยจะลดลงเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ Life Steal หรือว่าดูดเลือดเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Physical Resistance ของศัตรูเนี่ยจะถูกลดลงเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเอง โอเค อันนี้ก็คือการประกาศ ว่าฉันจะประหารแกนะ อะไรเงี้ย เหมือนเราดูหนังจักรจักรวงวงของยุโรปของ ประเทศฝรั่ง อะไรเงี้ยเนาะแล้วเขาแบบว่า มีการประหารอะไรเงี้ยนะ เออ แล้วก็มีบาทหลวงยืนอะไรเงี้ยนะ โอเค ต่อไป Dance of Death นะ การเต้นรำแห่งความตายนะ Melfice เนี่ยจะทำการ ควงขวานคู่อะไรเงี้ยนะ combine แบบคู่กันอะไรอย่างงี้นะ เออทำการหมุนขวานคู่ของเธอ แล้วก็ทำการบดขยี้ศัตรู ที่อยู่ใกล้ที่สุดทำ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค The skill จะขึ้นอยู่กับ skill effect เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ Melfice Mode ก็คือถ้าเป็น Solo Guillotine เนี่ย การโจมตีเนี้ยจะการันตีว่าติดคีแน่นอนถ้าเกิดว่า Cruel Executioner buff ทำงานอยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นการเล่นคู่กันเนาะ Twin Executioner จะทำ damage เพิ่มเติม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค แล้วก็ทำให้ศัตรูน็อกด้วยเออหรือว่าล้มลงกับพื้นเนาะถ้าเป็นน็อกอะเนาะ ก็ที่เลเวลสาม damage จะเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง โอเค ต่อไป skill Passive นะ Ready for Execution ก็คือพร้อมแล้วสำหรับการประหารในครั้งนี้อ่า โอเค ถ้าเกิดว่า Bryce เนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมทีมเนี่ย Melfice จะเริ่มต้นการต่อสู้ด้วยการเข้าสู่โหมด Solo Guillotine ถ้าเกิดว่า Bryce อยู่ในทีมด้วย Melfice จะเข้าสู่การต่อสู้ด้วยโหมด Twin Executioner ซึ่ง สอง โหมดนี้จะให้เอฟเฟกต์ต่างกันเนาะ ถ้าเป็น Solo Guillotine เนี่ย ทุกการโจมตีปกติเนี่ย จะทำให้ เธอเนี่ย เข้าสู่การ execution preparation นะ ก็คือจะการโจมตีปกติเนี่ยจะจะเป็นการแบบว่า buff speed ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ เป็น stack ขึ้นมาสูงสุดได้ถึง ยี่สิบ stack สาม สอง เป็นหกเชดดู นี่ buff stack ได้ buff speed ได้ หกสิบ เลยเหรอ โคตรเร็วเร็วกว่า เร็วเร็วกว่าวิเวียนอีกมึงเนี่ย ที่ ถ้าเกิดว่าคู่กันเนี่ย Twin Executioner นะ จะทำการลด def ของตัวเองลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และก็ speed ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์จริงเหรอ อ๋อ increase her def เออ เพิ่ม def ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม speed อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็การโจมตีปกติเนี่ยจะทำ damage เพิ่มเติมที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ถ้าเกิดว่า เธอจะเปลี่ยนไม่ใช่ถ้าเกิด เธอจะเปลี่ยนเป็นโหมด Solo Guillotine เมื่อ Bryce ไม่สามารถ ต่อสู้ต่อได้ เออ ที่เลเวลสามเนี่ย speed จะเพิ่มขึ้น The speed increase โอเค จาก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ damage เพิ่มเติมเนี่ยจาก เจ็ดสิบห้า จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่านไปอ่านมาเนี่ยเอาจริงๆ Melfice มึงไม่ควรแบบถ้าจะเล่นเป็น damage จ๋าๆเนี่ยมึงไม่ควรเอาแบบว่า ไปรวมกับ Bryce เลยควรจะให้มันอยู่ในโซโล่กิโยตินอะดูดิ skill แรกเนี่ยก็คืออันนี้โอเคถ้าเกิดว่าอยู่โซโล่เนี่ยเราจะได้ Cruel Executioner ใช่ไหม แล้วพอมาเนี่ยถ้าเกิดว่า Cruel Executioner ทำงานเนี่ยแบบลด damage ที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแบบว่าเพิ่ม Life Steal แบบดูดเลือดได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเนาะเออแล้วก็จะ mark หัวศัตรูที่ เอ ที เค เยอะสุดแล้ววิ่งไปตีศัตรูฝั่งตรงข้ามที่ เอ ที เค เยอะที่สุดได้ก็คือเป็นตัวล้วงหลังแบบล้วงหลังที่ไม่ใช่ล้วงหลังแบบ random นะนะล้วงหลังแบบ หลังที่ตัวที่ เอ ที เค เยอะที่สุดอ่ะเออ ใช่ไหม แล้วหลบล็อกเลี่ยงหลีกเลี่ยงอะไรไม่ได้เลยอย่างสมมติว่าถ้าเป็นตัวของแอนเดเน่ดึงตัวหลังเงี้ยมันก็ยังล็อกหลบได้ใช่ไหมแบบเอาตัวนั้นมายืนไกลเงี้ย แล้วเจอเงี้ยคือคือหลบไม่ได้เลยนะเนี่ยเออ เนี่ยแล้วพอมันมันเข้าสู่โหมดโซโล่เนี่ย skill เนี้ยแม่งการันตี critical อ่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ใน Cruel Executioner ใช่ไหมเนี่ยเนี่ย Cruel Executioner ก็คือแบบกด main ปุ๊บแล้วมึงจะตีติด cri ยาวๆอ่ะ โคตรโหด หรือว่าการที่มันได้ stat รวมๆนี่มันแบบยิ่ง skill เนี้ยแม่งแบบคือเพิ่ม speed ได้สูงสุดถึงหกสิบอ่ะ หกสิบนี่โคตรเร็วเดี๋ยวขอไปดูเดี๋ยวนะก่อนจะแปล damage นะข้องใจแล้วเพิ่งมาอ่านเชื่อมึงมึงโกงไปปะเนี่ยมึง ใช่ปะวะ แล้วทำไมเขาไม่ใช้กันถ้ามันจะเก่งขนาดนี้
마녀의 도움이
เดี๋ยวนะ skill ของวิเวียน
필 요하니?
Enrage Mana อันนี้ไม่ใช่อันนี้อ่าเนี่ยเนี่ยวิเวียนยังเพิ่ม speed แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เออวิเวียน speed additional increase by สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติ speed คือหนึ่งร้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยก็คือสิบ ใช่ไหมมันได้แค่สิบเองนะ เออแม่ง skill แบบเมลฟิตมึงมึงเวอร์เกินเพิ่ม speed หกสิบมึงตีสามทีมึงกด main ได้เลยมั้งเนี่ย ว่าไงทุกคนใครมีความเห็นว่ายังไง ขอขอความรู้หน่อยใครที่เล่นเมลฟิต เออแบบมันมันจะเป็นตัวที่ตึงมากเลยนะเนี่ยถ้าแบบใส่เดี่ยวๆไม่ใส่มาคู่กับ
불렀어?
Bryce เนี่ย เนาะถ้าใส่มาคู่กันมันก็จะได้แบบ เดี๋ยวถ้าใส่คู่กันได้แหละอันนี้ damage เพิ่มเติมสามร้อยได้ลดศัตรู สามพัน mana อันนี้ ลด Physical Resistance ศัตรูทั้งหมดทำ damage เพิ่มเติมสองร้อยแล้วก็ติดน็อก แล้วก็อันนี้คือได้ speed เพิ่ม def ตัวเองแล้วก็เพิ่ม speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำ damage เพิ่มเติมเจ็ดห้าเนี่ยมันก็เหมือนแบบ คือไอ้ skill ที่ติดคีแบบชัวร์อย่างเงี้ย คือแบบใส่ rune cri damage นี่คือมันจะไม่แรงสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยเหรอวะ โอเค ขออภัยไป เดี๋ยวจะเสียเวลา โอเค skill ultimate นะ Melfice จะทำการเรียก Bryce ออกมาเนาะ เสร็จแล้วก็จะทำการ combo attack ใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะ เออ ทำ damage สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค เอฟเฟกจะขึ้นอยู่กับ โหมดของ Melfice ถ้าอยู่ในโหมด Solo Guillotine เนี่ย จะทำการเพิ่ม เอ ที เค ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบแปด วิ แล้วก็การโจมตีเนี่ยจะติด cri ถ้าเกิดว่า Cruel Executioner Buff Active อยู่ อ่า แสดงว่าเราต้องกด main ก่อนกด Ultimate เนาะ ถ้าเล่นตัวของ Melfice แล้วแบบใส่มาตัวเดียว โอเค Twin Executioner จะทำการเพิ่ม damage ที่ศัตรูจะได้รับขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบแปด วินาที แล้วก็ stun target ด้วย โอเค ก็จะประมาณนี้เนี่ย มันดูมันดูจิ๊บจ้อยมากเลยถ้าเทียบกับอันข้างบนเนี่ย เออ เพิ่ม เอ ที เค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีติด cri ด้วย ถ้าเกิดว่าอยู่ในโมไอ ถ้าเกิดมี buff เนี่ยเนาะ แต่เนี้ยแค่แบบทำให้ศัตรูน่ะ target ตัวเดียวได้นะ ได้รับ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออ แต่ว่าที่เลเวลสามเนี่ย damage จะเปลี่ยนเป็น ห้าร้อยสามสิบ เนาะ คือเอาง่ายๆ ถ้าใส่คู่กันเนี่ย รู้สึกว่า Bryce เนี่ยมันจะเก่งขึ้น เออ แต่แบบ drop Melfice damage Melfice ลงไปประมาณนึง แต่ถ้าใส่ Melfice ตัวเดียวเนี่ย เออ ถ้าใส่ Bryce ตัวเดียว Bryce มันดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เออ แต่ถึกถึกมาก แต่ Bryce น่าจะถึกมาก แต่ไม่รู้ว่าชดเชยกันแล้วเนี่ยมันประมาณไหน ใครใช้ก็คอมเมนต์มาลองคุยกันหน่อยนะ เออ บอกหน่อย อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงมันตึงไหมคู่หูนี้
이거 좋은 거 지?
โอเค ต่อมาที่ Artifact Skill นะ Punishment นะ ผู้พิพากษานะ เว้นถ้าเกิดว่า Melfice เนี่ยอยู่ในโหมด Twin Executioner จะทำ damage เพิ่มเติมเนาะสำหรับการโจมตีปกติเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการ Recovering สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Ultimate Gauge เมื่อใช้ Hannibal and Carnival ก็คือเมื่อใช้ skill Ultimate นั่นแหละ เออ Ultimate ของ Melfice นั่นแหละ เอ ที เค จะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack ของ Execution Preparation เนาะ ก็คือไอ้ skill ที่ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มอะไรวะ เพิ่ม speed ใช่ไหม อันนี้ เออ ที่เลเวลสามเนี่ย damage เพิ่มเติมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ ที เค จาก ศูนย์จุดห้า เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดสองห้า ต่อ stack ถ้าเกิดว่ามี ห้า หรือมากกว่า stack ของ Execution Preparation จะใช้ Horizontal Execution ด้วย damage ที่เพิ่มเติมขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ห้า stack แล้วก็การใช้ Hannibal the Carnival เมื่ออยู่ในโหมด Twin Executioner Mode เนี่ย จะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Ultimate Gauge โอเค ถ้าอย่างนี้น่าใช้อยู่ skill skill แบบใช้คู่กันกับ Bryce อะเนาะแล้วมันจะทำให้ใส่ ultimate skill ได้รัวๆเนาะเออสมมติว่าไปลงไปลงบอสละกันเนาะแล้วแบบกด ultimate ได้บ่อยๆ มันก็น่าจะแรงขึ้นประมาณนึงอยู่ ลองไปชั่งน้ำหนักชั่งจิตชั่งใจกันดูเนาะว่าแบบเออควรใช้หรือเปล่า ก็แนะนำว่าไอ้ Bryce เนี่ยก็ก็ควร
안 녕.
จริงๆถ้ามันแล้วแต่มันแล้วแต่การเล่นนะเนาะเออถ้าถ้าจะเล่นแบบว่าใส่เป็นแท้งก็ควรจะใส่ def ใส่ เอช พี อะไรเงี้ยเนาะเออแต่ถ้าแบบเนี่ย damage มันก็ได้อยู่นะ ถ้าจะเล่นเป็น damage อะใส่ เอ ที เค มันก็ตึงอยู่เออก็จะประมาณนี้นะสำหรับทั้งสองตัวเนาะสำหรับ Melfice ก็ใส่ cri damage แหละแน่นอนถ้าเล่นเป็นตัวเดียวเนาะเออหรือใส่
불렀 어?
เอ ที เค ก็ได้ถ้าเล่นสองตัวอย่างนี้อ่าก็จะประมาณนี้ไปเดี๋ยวเป็นธรรมเนียมนะก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวเราไปดู skill ของทั้งสองตัวสักหน่อย
안녕,
Battle Simulator จะจบแล้วนะเออคิดว่ามันมันมันน่าจะโหดอยู่เหมือนกันสองตัวนี้มาดู
권.
vertical นะโจมตีแบบแนวตั้งนะคนหนึ่งแนวตั้งคนหนึ่งแนวนอนนะแต่ไม่รู้อะไรตั้งชึบ
진정한 연기가 뭔지
นี่ไง summon เมลฟิตออกมาจากความว่างเปล่า
보여 줄. 맡겨줘, Bryce.
บูดนี่ไงแล้วก็หมุนเกียร์ไงโอ้โหขบขบเฟืองกันพรีอืมโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูน้องเมลฟิตสักหน่อย
달콤한
จะได้ปิดคลิปแบบ
승 리.
แจ๋วๆ
안녕,
เกิดมาคู่กันแต่ว่าเหมือนเหมือนเมลฟิตอยากไปโตคนเดียวอะไรเงี้ยนะก็เลยแบบ
구원자. 불렀 어?
skill ออกมาเป็นแบบนี้นะเออแต่รู้สึกว่าเมลฟิตมันเล่นตัวเดียวแล้วมันตึงกว่าจริงๆนะทุกคนคิดว่ายังไง
도망 칠 수 있을 거라 생각했다면
อ่ะ นี่
오산이야.
คู่หูคนหนึ่งใช้ค้อนคนหนึ่งใช้ขวานนะโอเค
응, 멜피스.
มาโอ้โหโป๊เขาให้คู่หู Twin Star เพลโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับทั้งสองตัวเนาะตอนแรกว่าจะแยกทำเป็นสองคลิปนะแต่ว่าด้วยความภาษาอังกฤษเราตึงจัดไงเออมั่วจัดไงเราก็เลยแบบพูดรวบจบในทีเดียวไปเลยนะใครเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงก็ติชมกันได้นะหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมอยากรู้จริงๆว่ามันคุ้มหรือเปล่าการทำสองตัวเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเออจริงๆมันก็ต้องทำทุกตัวแหละเนาะมันมันก็ทำได้แต่ว่ามันมันมันตึงแบบที่ skill มันบอกจริงๆหรือเปล่าใช้จริงแล้วเป็นยังไงผู้ใช้จริงมาแนะนำกันหน่อยนะเออสำหรับวันนี้ก็ควรจะจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Jaeliez แล้วก็ดูคลิปกันจนจบด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบายครับ